สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามรอเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงเดือนพฤษภาคมท่านจะดวงดีด้านใดบ้างและที่สำคัญก็มีเรื่องที่อยากจะขอเตือนท่านเป็นพิเศษด้วยนะคะเรื่องอะไรบ้างการงานการเงินเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันเลยค่ะโดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะเรื่องราวต่างๆที่ท่านประสบพบเจอโดยเฉพาะเรื่องหนักๆในช่วงที่ผ่านมาในช่วงเดือนนี้จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะเป็นช่วงที่ปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมานะคะจะได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินค่ะที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะหนักอกหนักใจนะคะสำหรับในช่วงเดือนนี้ท่านจะดีขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะแต่ยังคงเหนื่อยนะคะแต่ยัง ยังดีตรงที่ว่าการเหนื่อยของท่านจะทำให้ท่านมีรายรับเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะจะมีโชคลาภได้รับข่าวดีจากบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะแต่ก็อย่าเชื่อใจใครมากระวังโดนแทงข้างหลังระวังคนทำให้ท่านมีปัญหาสูญเสียทรัพย์สินเงินทองและอีกหลายๆเรื่อง ฉะนั้นขอให้ท่านมีสตินะคะทั้งเรื่องของการทำงานและการใช้ชีวิตค่ะเอาล่ะมาเจาะลึกเรื่องการงานของชาวราศีพิจิกก่อนนะคะเป็นอันดับแรกช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับคนที่ท่านไว้ใจหรือว่าคนที่ท่านรักและเคารพนะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ คอยช่วยเหลือท่านมา คอยผลักดันท่านก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันมอบหมายโปรเจกต์ใหม่ๆให้ท่านได้รับผิดชอบและการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆของท่านในช่วงระยะเวลานี้นะคะเป็นสิ่งที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้มาดีแล้วและพร้อมแล้วที่จะได้เริ่มลงมือทำนั่นเองค่ะไม่ใช่ว่าท่านอยากทำปุ๊บทำปั๊บเลยนะคะไม่ใช่นะสิ่งใหม่ๆที่ท่านได้เริ่มต้นคือสิ่งที่ท่านได้ศึกษาหาความรู้มาดีแล้วและพร้อมแล้วที่จะลงมือทำและท่านก็จะได้เริ่มทำในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะเพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือถึงแม้ว่าติดขัดมีปัญหาท่านก็จะแก้ไขได้ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือท่านดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านมีเสน่ห์อยู่ใกล้ชิดใครเขาก็รักและเมตตานะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะสำเร็จ เมื่อใดก็ตามที่ท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยปากมีเสน่ห์ปัญญาเปิดความคิดลื่นไหลไอเดียดี ท่านอยากทำอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ท่านจะได้ลงมือทำจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมมีคนอยู่เบื้องหลังบางท่านจะมีคนออกทุนให้ท่านด้วยนะคะช่วงนี้ดวงชะตาของท่านถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นผลงานออกมาดีคนนิยมชมชอบหากท่านมีไอเดียที่อยากจะทำแนะนำให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะท่านยิ่งเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ความสำเร็จก็ยิ่งใกล้เข้ามาทุกทีอย่าคิดแค่อยากจะทำแต่จงลงมือทำดาวหลายดวงมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีเหมาะแก่การเริ่มต้นตัวท่านเองก็ต้องลงมือทำหากกำลังรอคอยข่าวใดๆก็ตามนะคะท่านจะได้รับข่าวที่ท่านกำลังรอคอยอยู่ค่ะเรียกได้ว่าสิ้นสุดการรอคอยสำหรับบางท่านได้รับข่าวดีได้รับคำตอบที่ดีมากๆสำหรับท่านด้วยนะคะ ช่วงนี้ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงาน ช่วงนี้ขออภัยนะคะช่วงนี้หากท่านได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทำงานอะไรก็ตามขอให้ท่านทำให้เต็มที่ไม่ว่างานนั้นท่านจะชอบหรือไม่ชอบก็ให้ท่านอดทนกัดฟัน ทำไปก่อนอย่าบ่นอย่าเถียงผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เหมาะให้ท่านไปตามน้ำเพราะว่าการบ่นหรือว่าทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะเสียเปรียบไม่ดีสำหรับท่านแต่หากท่านตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้หลักผู้ใหญ่เต็มที่แล้วนะคะผลดีจะกลับมาหาท่านทันทีช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ใจและมองเห็นความตั้งใจทำงานของท่านหากท่านอยากทำงานชิ้นไหนให้ท่านเดินเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะได้ทำงานที่ท่านอยากทำแน่นอนค่ะจากนี้ไปดวงชะตาของท่านด้านการงานจะค่อยๆดีขึ้นขยันอดทนอย่าเพิ่งทำในสิ่งที่คนจะมองท่านในมุมที่ไม่ดีนะคะ อะไรก็ตามที่ทำแล้วจะเป็นผลลบกับตัวท่าน ให้หลีกเลี่ยงจากนี้ไปให้ท่าน สะสมผลงานท่านยิ่งทำดีโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาหาตัวท่านจะมีคนที่ท่านรู้จักเข้ามาชักชวนท่านไปทำงานบางอย่างกับเขาค่อนข้างเหนื่อยแต่จะมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ด้วยนะคะปากมีเสน่ห์นั่นเองค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างนะคะช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินนะคะชาวราศีพิจิกมีดวงได้เงินพิเศษซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นพอสมควรและท่านจะมีไอเดียใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มมีดวงได้เงินจากการแก้ไขปัญหาบางอย่างสำเร็จได้เงินจากการเจรจาต่อรองผลประโยชน์นะคะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือท่านในเรื่องเงินเงินทองทองเอ่ยปากขอความช่วยเหลือขอกู้ขอยืมก็จะสำเร็จท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านจะขายดีมีดวงได้ออเดอร์พิเศษเหมาะแก่การจัดโปรโมชั่นหรือว่าหากท่านมีไอเดียใหม่ๆมาช่วยทำให้ ยอดขายของท่านเพิ่มขึ้น ให้ท่านลงมือทำท่านจะขายดีลูกค้านิยมชมชอบ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ สินค้าจะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวของมันเองที่สำคัญ การลงมือทำการลงมือกระตุ้นยอดขายของท่าน เขาก็จะได้ท่านก็จะได้รับความนิยมจากลูกค้า ลูกค้าจะช่วยกันบอกกันปากต่อปาก มีคนช่วยรีวิว มีคนช่วยแชร์นะคะ หลายท่าน บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกงานพิเศษ มีแต่งานประจำเพียงทำเพียงอย่างเดียวอาชีพเสริมก็ไม่มีเลยนะคะ เรียกได้ว่ามีรายรับหลักๆจากงานประจำงานพิเศษไม่ได้รับค่ะนะคะ ท่านก็จะ เป็นในลักษณะที่ว่าจะมีคนช่วยเหลือท่าน หรือคนในครอบครัวท่านจะแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างภายในครอบครัวนั่นเองค่ะมีคนซื้อของฝากซื้อของอร่อยๆมาให้ขาดเงินก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนจะมีคนช่วยเหลือท่านด้านการเงินด้วยการใช้ไว วานให้ท่านทำนั่นทำนี่ให้และให้ค่าตอบแทนเป็นเงิน ท่านจะได้เจอกับใครบางคนที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอกันมานานนะคะ และเขาจะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้ท่าน ช่วงนี้ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก รายรับต่องานของท่านจะเพิ่มขึ้น ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมาในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีลูกค้าหน้าใหม่ๆค่ะ เข้ามาใช้บริการ ท่านใดที่ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะ เดือนนี้รายรับของท่านที่ได้จากงานพิเศษ ท่านจะได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะหรือหากท่านมีปัญหาด้านการเงินขึ้นมาจริงๆนะคะ ท่านก็จะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ บางท่านทำเรื่องขอกู้ยืมสำเร็จ ท่านจะหมุนเงินได้ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านพึงพอใจ มาที่รายจ่ายของชาวราศีพิจิกกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายของท่านภายในครอบครัวยังยังคงจุกจิกนะคะ รายจ่ายภายในครอบครัวค่อนข้างที่จะจุกจิก ท่านจะหมดเงินไปกับงานเช่นลงทุนเพิ่มสต็อกสินค้า ซ่อมแซมอุปกรณ์การทำงาน หรือซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติม รายจ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางของชาวราศีพิจิกก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นยังคงเป็นช่วงเดือนที่ท่านนั้นเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย และ เป็นการเดินทางที่เรื่องจำเป็นจำเป็นทั้งสิ้นนะคะ ท่านจะไปท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปค่ะ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานจะเพิ่มขึ้น รายจ่ายบางอย่างไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่ายนะคะ จะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามาด้วยนะคะ สิ่งของบางอย่างไม่คิดว่าจะได้ซื้อกลับได้ซื้อ เป็นช่วงที่ท่านอยากได้นั่นอยากได้นี่ โอ้ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกใช้เงินเก่งนะคะ หาเงินเก่ง ใช้เงินก็เก่ง ฉะนั้นขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าโดยภาพรวมรายรับของชาวราศีพิจิกเพิ่มขึ้น จะมีข่าวดีๆด้านการเงินเข้ามาแน่นอนค่ะ หมุนเงินได้คล่องขึ้น รายจ่ายยังคงสูง แต่ว่าขอเตือนนิดนึงนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านระมัดระวังศัตรูในที่ทำงาน ระมัดระวังคนที่ไม่ชอบหน้าท่านให้มากๆ เขาพยายามกำลังหาทางเลื่อยขาเก้าอี้ท่านอยู่ ระวังโดนกลั่นแกล้ง มีคนนินทาลับหลัง มีคนทำให้งานของท่านนั้นติดขัดล่าช้า มีคนทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห บางครั้งจะมีคนพูดจาเสียดสียั่วยุอารมณ์ ยังไงก็อย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่จงระมัดระวังเขาให้มากๆ อย่าได้ประมาทบุคคลคนนี้เด็ดขาด เขาจะทำให้ท่านนั้นเกิดปัญหา ท่านจะต้องตามแก้ไขปัญหาที่เขานั้นสร้างขึ้นมานะคะ และขอเตือนอย่าไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟัง ระวังเขาจะนำไปบอกต่อ หรือจะนำสิ่งที่ท่านพูดไปใช้ ให้ก่อเกิดเป็นผลประโยชน์สำหรับตัวเขานะคะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้หากท่านอยากจะทำบุญ ท่านสะดวกทำบุญในรูปแบบใดท่านสามารถทำได้เลยนะคะ มากน้อยไม่เป็นไรค่ะ ไม่จำเป็นว่าท่านจะต้องอาทำแบบนั้นนะทำแบบนี้นะ เอาเป็นว่าท่านสะดวกทำในรูปแบบใดเมื่อใดท่านสามารถทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากสำหรับการทำบุญ ท่านยิ่งทำท่านก็ยิ่งได้ ข้าขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา ให้ท่านคือผู้ที่มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และเหลือเก็บ สวัสดีค่ะ